ยันต์สิงห์ถ้าไม่รู้จริงอย่าสัก ถ้าไม่เชื่อไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยันต์สิงห์ยันสายคงกระพันที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับยังไม่รู้และมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวยันนี้นะครับผมและข้อมูลบางอย่างเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปชมกันนะครับ สิงห์นะครับมีความหมายตามพจนานุกรมว่าเป็นสัตว์ในเทพนิยายเป็นสัตว์ประเภทเสือนะครับซึ่งมีความดุร้ายและมีกำลังมากกว่าบางก็เรียกว่าราชสีห์นั่นเอง และสิงห์นี่นะครับเป็นสัตว์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และตำนานของประเทศต่างๆมากมายและรูปสิงห์ที่ค้นพบในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็มีทั้งแบบอินเดียแบบขอมแล้วก็แบบจีน และตัวสิงห์เนี่ยนะครับนอกจากจะใช้ประดับวัดประดับเจดีย์ตามประตูโบสถ์ประตูวิหารแล้วนะครับก็ยังมีปรากฏอยู่ในตำนานต่างๆอีกด้วยนะครับผมอย่างเช่น ตำนานโหราศาสตร์ที่กล่าวว่าพระอาทิตย์ถูกสร้างด้วยสิงห์6ตัวนะครับนำมาป่นให้ละเอียดแล้วห่อด้วยผ้าแดงจากนั้นนะครับก็พรมด้วยน้ำอมฤตเข้าไปจึงบังเกิดขึ้นเป็นพระอาทิตย์นั่นเอง และสิงห์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นสัตว์กินเนื้อเพียงอย่างเดียวยังมีสิงห์บางประเภทที่กินหญ้าเป็นอาหารด้วยนะครับซึ่งในทางวรรณคดีเนี่ยนะครับก็จะแบ่งสิงห์ออกเป็น4ประเภทนะครับได้แก่ 1. ไกสรราชสีห์นะครับมีนิสัยที่ดุดันริมฝีปากเท้าลายและหางจะเป็นสีแดงแผงคอตั้งแต่ไหล่จะเป็นสีผ้ากำพลนะครับส่วนผิวกายเนี่ยจะเป็นสีขาวกินเนื้อเป็นอาหารเสียงคำรามดังมากนะครับจนทำให้สัตว์อื่นที่ได้ยินเนี่ยตกใจจนสลบไปได้เลยนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าเสียงคำรามของไกสรราชสีห์เนี่ยดังไกลถึง3โยชน์เลยทีเดียวซึ่งแต่ละโยชน์เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ16กิโลเมตรนั่นเอง 2. ติณสีเป็นสิ่งที่มีตัวสีแดงคล้ายกับสีของขานกพิราบตัวใหญ่โตมีนิสัยที่ดุร้ายนะครับและเป็นสิ่งเพียงประเภทเดียวที่กินหญ้าเป็นอาหารให้สังเกตตรงเท้านะครับว่าจะมีลักษณะเป็นกีบนั่นเอง 3. บันทุราชสีห์ตัวเป็นสีเหลืองเหมือนกับใบไม้แก่และมีลายเหมือนเสือโคร่งนะครับซึ่งร่างกายของเขาเนี่ยก็จะใหญ่โตเช่นเดียวกับติณสีและมีนิสัยดุร้ายแต่ว่าจะกินเนื้อเป็นอาหารนะครับผม 4. กาลสีเป็นสิ่งที่มีนิสัยดุร้ายกินเนื้อและร่างกายใหญ่โตเหมือนกันแต่ร่างกายนั้นจะเป็นสีดำสนิทตลอดทั้งตัวนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีสิงห์ผสมที่หมายถึงสัตว์ที่มีลำตัวเป็นสิงห์แต่ส่วนหัวหรือส่วนหางหรือว่าส่วนเท้าเนี่ยนะครับจะเป็นสัตว์ประเภทอื่นอย่างเช่นคชสีห์ก็จะมีส่วนหัวเนี่ยเป็นช้างแต่ลำตัวเนี่ยเป็นสิงห์นะครับผมพยัคฆ์ไกรสีก็คือว่าส่วนหัวเนี่ยจะเป็นเสือลำตัวก็เป็นสิงห์เช่นเดียวกันแต่เหมราชเนี่ยนะครับหัวจะเป็นสัตว์ปากยาวคล้ายๆหงส์แต่ลำตัวเนี่ยก็จะเป็นสิงห์หุบปากไม่เห็นฟันมองเห็นแต่เขี้ยวออกมาเหมือนกับหงส์เลยนะครับ และในหนังสือของพญามิลินนะครับก็ได้กล่าวถึงคุณลักษณะประจำตัวของสิงห์เอาไว้ถึง7ประการด้วยกันนะครับนั่นก็คือ ข้อที่1นะครับสิงห์เป็นสัตว์ที่บริสุทธิ์หมดจดสะอาดไม่มัวหมอง ข้อที่2สิงห์เที่ยวไปด้วยเท้า4เท้าเยื้องกายอย่างกล้าหาญไม่เกรงกลัวใคร ข้อที่3สิงห์มีรูปร่างโออาใหญ่โตและมีสร้อยคอที่สะสวย ข้อที่4สิงห์ไม่นอบน้อมต่อสัตว์ใดๆแม้ตนเองจะต้องเสียชีวิตก็ตาม ข้อที่5สิงห์หาอาหารไปตามลำดับพบอาหารที่ใดกินจนอิ่มเสียที่นั่นไม่เลือกว่าดีหรือไม่ดีกินได้ทุกอย่าง ข้อที่6สิงห์จะไม่มีการกักตุนหรือว่าสะสมอาหาร และข้อที่7นะครับสิงห์หาอาหารไม่ได้ก็ไม่ดิ้นรนหาได้ก็ไม่ทะเยอทะยานและไม่กินจนอิ่มเกินตัวนั่นเอง มาถึงข้อดีข้อเสียของผู้ที่สักยันต์สิงห์กันดีกว่านะครับก็แน่นอนนะครับผู้ที่สักยันต์สิงห์ไปเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของความคงกระพันชาตรีมหาอำนาจมหาบารมีนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีข้อมูลที่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยยันต์สิงห์จะมีอำนาจบารมีมากกว่ายันต์เสือเสียอีกนะครับและยันต์สิงห์เนี่ยนะครับก็ยังแฝงในเรื่องของเมตตามหานิยมไปด้วยนะครับเพราะว่าสิงห์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างสง่างามเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่พบเห็นนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อเสียของยันต์สิงห์เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งรู้และผมก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่พอมองย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ที่ผมสักยันต์สิงห์มามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมนั่นก็คือว่าผู้ที่สักยันต์สิงห์มาเนี่ยนะครับอาจทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยใจคอดุร้ายมากขึ้นเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากขึ้นนั่นเองนะครับ คำพูดมันอาจจะดูรุนแรงไปแต่จริงๆแล้วก็คือประมาณว่าเรามักจะไม่ค่อยมีความเมตตาสงสารหรือว่าไม่ค่อยมีความกรุณาต่อสิ่งใดๆนั่นเองนะครับผมเป็นคนใจแข็งเป็นคนที่แบบไม่ยินดียินร้ายกับใครไม่รู้สึกสงสารใครนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวของยันต์สิงห์ที่ผมเนี่ยมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่สักยันต์สิงห์หรือว่าชื่นชอบยันต์สิงห์เนี่ยนะครับไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แหละครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ